สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับ แล้วก็สวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะครับ เจอกันกับผมในรอบบ่ายภาคกลางวันนะฮะ แล้วเราจะมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในรอบดึกก็จะเป็นพอดแคสต์นะครับ ในตรงนั้นหวังว่าฟ้าฝนก็คงจะเป็นใจกันเนาะเอาทุกคนครับสุดสัปดาห์นี้ใครยังไม่ได้รับโปรแกรมการแข่งขันกันบ้างเบอร์โนเซอร์กิตในสาธารณรัฐเช็กไปแคปหน้าจอไปบันทึกไปแชร์ไป แจ้งเตือนกันไว้นะครับใน Facebook Fanpage ก็จะหาง่ายหน่อยเพราะว่าปักหมุดกันไว้นะครับ Biker Man คนรัก MotoGP นะครับไปติดตามกันด้วย และก็ใน YouTube ที่นี่นะครับก็จะต้องเลื่อนๆหน่อยเพราะว่ามันอาจจะเจอโพสต์อื่นเนี่ยผมกันลงไปสำหรับโปรแกรมในหน้าชุมชนนะฮะทุกคน มีความพิเศษมากมายหลายอย่างเกิดขึ้นที่นี่นะครับแต่จะขอเล่าเรื่องราวของ Jorge Martin เพราะว่านี่คือการกลับมาลงสนาม ครั้งแรกในรอบสามเดือนกว่าของแชมป์โลกครับเขาหายไปจากการแข่งขันตั้งแต่สนามที่สี่ ลูเซลกาตานะครับเป็น night race ตอนกลางคืนเนี่ยบาดเจ็บในวันอาทิตย์ครับพลาดล้มแล้วก็เจ็บหนักพักยาวไปโอ้นะฮะหลังจากนั้นก็ได้ลงสนามในช่วงประมาณสักเกือบๆสองสัปดาห์ที่ผ่านมา เอาไปลงซ้อมก่อนนะครับรถ production นะ ไอ เอส วี โฟร์ หลังจากนั้นมาก็เอารถแข่ง MotoGP เนี่ยไปลงจริงๆก็คือไปลงในสนามเบอร์โน่นี่แหละฮะสนามที่กำลังจะแข่งขันในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ย ด้วยสิทธิ์นะครับที่สามารถจะลงแข่งขันได้กับนักแข่งที่บาดเจ็บหายไปสามสนามขึ้นไปหรือว่าบาดเจ็บสี่สิบห้าวันขึ้นไปเนี่ยก็มีโอกาสนะครับที่จะเอารถแข่ง MotoGP ลงลงทดสอบกันได้ครับ Martin ก็ทำความคุ้นเคยตรงนั้นกันไปก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี นะครับสนามนี้เขายังไม่เคยแข่งขัน MotoGP เลยนะ ยังไม่เคยแข่งเลยนะครับล่าสุด สองพันยี่สิบ ที่จากการแข่งขันที่นี่ก็ยังคงอยู่ใน โมโต ทู แต่ผลงานใน โมโต ทู ในช่วงเวลานั้นก็ยังไม่ถือว่าเปรี้ยงเท่าไหร่นะครับอยู่ในอันดับที่แปด นั่นก็คือจะมารอดูนะครับว่าการขับรถแข่ง MotoGP ของ Martin แล้วก็ขับ Aprilia ด้วยนะครับแล้วก็ขับในรอบสามเดือนกว่าเนี่ยจะเป็นไปในยังไงฮะแต่นะครับสิ่งที่อยากจะโฟกัสไปอีกเรื่องหนึ่งก็คือข้อพิพาทระหว่างเขากับทางต้นสังกัดเนี่ยมันไปถึงไหนยังไงกันแล้ว ในการแข่งขันที่เยอรมนีสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีคนไปถามอัลเบิร์ตอัลเบิร์ตวาเลร่าซึ่งเป็น ผู้จัดการส่วนตัวคนนี้แหละครับถือว่าเป็นคนสำคัญเป็นบทบาทสำคัญเลยที่มีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะคือส่วนในการที่จะทำให้เกิดเป็นประเด็นตรงนั้นตรงนี้เกิดเป็นข้อพิพาททำไม Martin ยิงที่ต้องออกจาก Aprilia ไปสู่ทีมไหนล่ะข่าวลือก็เชื่อมโยงไปฮอนด้าอย่างเงี้ย นะครับผมว่าหลักๆใจความสำคัญมาจาก อัลเบิร์ตวาเลร่าคนนี้แหละเขาก็บอกนะครับว่า ก็คือการทำงานของศาลอิตาลีเนี่ยในตอนนี้ข้อพิพาทคือจะต้องเอาไปเจอกันที่ศาลเนี่ย มันช้า ไม่ใช่ว่าอาจจะเป็นความผิดของทางเจ้าหน้าที่ของทางศาลของทางอะไรอย่างนั้นนะฮะมันอาจจะเป็นระเบียบการของเขามันเป็นแบบนั้น ศาลยุติธรรมที่อิตาลีเนี่ยเขาจะมีขั้นตอนที่มันเยอะแยะนะครับมันทำงานกันช้า ดังนั้นนะครับก็เลยอาจจะมีความเป็นไปได้หรือเปล่าฮะที่จะนำเรื่องไปเสนอ ไปยังทางศาลกีฬา นะครับอนุอนุญาโตตุลาการ เพื่อที่ให้ทำเรื่องนี้เร็วขึ้นกว่านี้ทำไมต้องรีบเร่งครับมันเป็นอย่างนี้ฮะในตอนนี้เนี่ยสนามที่สิบสองกำลังจะมาถึงก็จะเหลืออีกแค่สิบสนาม เวลามันก็จะ ร่นลงเรื่อยๆนะฮะถ้าเกิดว่าไม่รีบเคลียร์ไม่รีบอะไรเนี่ยอาจจะส่งผลถึง Martin เนี่ยอาจจะไม่มี ที่ได้ลงแข่งได้อะไร เพราะว่ายังไงเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทางคาเมโลเอสเปเลตาซึ่งเป็น ซี อี โอ ใหญ่ของทางดอนน่านะฮะผู้ที่ดูแล MotoGP เนี่ยนะเจ้าของนะ ก็ออกมาบอกว่า Martin ไม่สามารถที่จะไปทีมอื่นได้นะถ้ายังไม่เคลียร์ให้มัน สิ้นสุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามตัวบทกฎหมายกับต้นสังกัดเดิมก็คือ Aprilia เพราะว่า ก็ทาง ส่วนของผู้จัดการส่วนตัวคนนี้เลยนะฮะเขาก็บอกไว้ว่าประกาศแบบมั่นใจไงว่า Martin ปีหน้าย้ายได้แล้วนะครับไม่มีอะไรที่ต้องผูกมัดกับ Aprilia แม้สัญญาจะอยู่ถึงปี สองพันยี่สิบหก แต่มันจะมีเงื่อนไขบางประการที่สามารถจะให้ Martin เนี่ยออกจาก Aprilia ได้โดยไม่ผิดเงื่อนไขข้อตกลง ในขณะที่ Aprilia ก็ไม่ได้ว่าพูดอะไรเยอะแยะมากมายนะครับก็บอกว่ายังคงยืนยันใน จุดเดิมก็คือ Martin ยังคงจะเป็นนักแข่งของ Aprilia จนถึงหมดสัญญาในปี สองพันยี่สิบหก ปีหน้า ถ้าเป็นไปในแบบนี้นั่นหมายความว่ามันก็งัดกันอยู่ ฝ่ายกฎหมายของทั้งสองฝั่งก็คงจะแบบว่า ก็เปิดเจรจาคุยกัน นะฮะ แต่บอกว่าจะยื่นเรื่องให้มันแบบว่าบ่อยๆขึ้น มีคนไปถามนะครับผู้จัดการส่วนตัวเนี่ย คือเหมือนประมาณว่าไม่ปล่อยไง ไม่ <coughs> ใช่ว่า ยื่นเรื่องไปปุ๊บแล้วไม่ได้ตามต่อไม่ได้อะไรอย่างนี้อาจจะช้าเขาก็เลยจะพยายามที่จะแบบว่าโอเคแล้วนะครับคงจะแบบว่าถามไถ่ไปเรื่อยๆนะครับยื่นตลอดตลอดตลอดอย่างนี้ เพื่อให้แบบว่าศาลเขาได้เห็นถึง แบบว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่แบบ มันมีข้อจำจำกัดนะเรื่องของเวลาอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่ามันช้าเกินไปเนี่ย นักแข่งเนี่ยอาจจะลำบาก อืมเป็นประมาณนั้นแต่ก็บอกว่าตอนนี้จะโฟกัส ไปที่เกมการแข่งขันให้มากที่สุดละ อาจจะ เผาๆเรื่องนี้กันไว้ก่อนให้นักแข่งก็ได้กลับมาสู่การแข่งขันให้มีสมาธิในสนามหน่อย เพราะว่าหายไปนานใช่ไหมครับถูกต้องครับมันควรจะเป็นแบบนั้นแหละ ควรจะเป็นแบบนั้น แต่นะครับเท่าที่เราดูนะครับความเปลี่ยนแปลงความเป็นไปของทาง Martin ของทางต้นสังกัดและว่าข่าวลือนะฮะที่บอกเชื่อมโยงไปยัง Honda เนี่ย มันเชื่อเชื่อถือได้ขนาดไหนยังไงกันบ้าง Honda ก็ยืนกรานมาตลอดเลยนะแม้จะยอมรับนะครับว่า Martin ก็คือนักแข่งที่น่าสนใจ แต่จะให้ไปคุยกับ Martin หรือว่าคุยกับนักแข่งคนไหนก็แล้วแต่ที่ยังมีสัญญา ค้างอยู่กับต้นสังกัดเนี่ย พวกเขาไม่ทำฮะ พวกเขาก็ให้ความคิดเห็นอย่างระมัดระวังตัวนะ ไม่ทำ แน่นอนนะว่ามันมันดูไม่สวยงามอยู่แล้วว่าที่คุณแอบไปคุยกับคนอื่นที่เขามีสัญญาอยู่ ถ้าพูดถึงเรื่องของกฎหมายก็ไม่ยิ่งไม่ถูกต้องเข้าไปใหญ่ ก็ดีดีแล้วฮะที่ที่ Honda เขา อยู่ตรงนี้ นั่นหมายความว่าถ้า Honda อยากจะได้ Martin จริงๆ Martin ก็ต้องรีบเคลียร์ ในในภายในปีนี้ฮะต้องรีบเคลียร์ ถ้าเกิดว่าเคลียร์ตัวเองไม่ได้หมายหมายถึงว่า ยังไม่สามารถตกลงกันได้นั่นเอง ก็ไม่สามารถจะไป Honda ไม่สามารถจะไปทีมไหนได้ Honda อยากได้ก็คงจะจะแค่อยากได้ เพราะว่าถ้าไปถึงศาลปุ๊บก็ต้องให้ไปไกล่เกลี่ยหรือว่าจะมีการเสีย เงินเสียอะไรชดเชยกันใครจะเสียให้ใครเสียมากเสียน้อยยังไง และศาลก็จะเป็นผู้ตัดสินว่าโอเค Aprilia กับ Martin สิ้นสุดกันแล้วจบกันแล้วมีผลทางกฎหมาย Martin จะไปอยู่ที่ไหนก็ได้ Aprilia จะไปเอาใครมาแทน Martin ก็ได้นั่นก็คือเป็นบทสรุปที่ทาง Honda หรือพวกเราเฝ้ารออยู่นะครับว่ามันจะลงเอยแบบไหนยังไงกันบ้าง ถึงจะมีโอกาสได้ไปกับทีมอื่น นะฮะ ทีนี้นะครับหลายๆคนก็อาจจะรู้สึกว่าแหมคาใจเหลือเกินว่าจะหนีไปทำไมนะครับ Honda กับ Aprilia ในตอนนี้เนี่ยชัดเจนนะครับว่ารถของ Honda ยังตาม Aprilia อยู่เยอะมากนะ Aprilia แม้ว่าจะจะพลาดหวังจากมาโกเบเชกี้ก็คือพลาดล้มเองในวันอาทิตย์นะฮะ แต่ทุกคนได้เห็นใช่ไหมครับ สี่ห้า สนามที่ผ่านมาเนี้ย เบเชกี้นั้นต่อสู้เพื่อหัวแถวมาโดยตลอดนะ อ่ะอย่างอย่างที่นี่ก็คือไปพลาดล้มในจังหวะที่อยู่หัวแถวเขาสู้กับดูคาติได้อย่างสนุกฮะ ในขณะที่ Honda เนี่ยก็ต้องยอมรับความจริงนะครับว่ายังอยู่ในสถานการณ์ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ ยังยังยังในภาพรวมยังไม่ถึงขั้น Aprilia ฮะ แล้วมีความจำเป็นอะไรจะต้องไป เราก็พูดวิเคราะห์กันไปต่างๆนานาเนาะ ถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องของศักยภาพของรถเนี่ย อาจจะเป็นเรื่องของค่าตอบแทนค่าเหนื่อยค่าตัวไหม นะครับ Honda เขาอาจจะเปย์หนักกว่า Aprilia หรือเปล่าก็มีโอกาสเป็นไปได้ครับเพราะว่า Honda มันเป็น เป็นโรงงานใหญ่ในขณะที่ Aprilia นั้นเป็นโรงงานที่เล็กกว่าเยอะฮะ เรื่องของการ support ค่าเหนื่อยค่าสัญญาค่าอะไรต่างๆเนี่ยคิดว่าทาง Honda น่าจะน่าจะถึงกว่าน่าจะถึงใจกว่า ประมาณนั้น แล้วก็อาจจะมองว่าระยะยาวล่ะ ก็คือในตอนนี้อาจจะไม่เห็นผลอาจจะมองว่า Honda เนี่ยยังตามหลัง Aprilia อยู่แต่ถ้าเกิดว่า รถ generation ใหม่สองพันหลังสองพันยี่สิบเจ็ดอย่างเงี้ย Honda ด้วยความที่มี งบประมาณที่สูงกว่าการทำงานน่าจะคล่องตัวกว่าไหม น่าจะแบบว่าหวังความสำเร็จใน รถเจนใหม่ซึ่งมันไม่มีการได้เปรียบเสียเปรียบอะไรกันมากขนาดนี้ทุกคนเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่หมดไง อ่านะครับถ้าถ้ามองประเด็นนี้ Aprilia อาจจะดูเสียเปรียบอาจจะดูแบบว่าน่ากังวลกว่า Honda หรือเปล่าอ่านะครับแต่นะฮะ ผมจริงๆนะถ้าผมเป็นเป็นใครก็ได้นะครับที่เป็นคนแนะนำ Martin ได้จะเป็นญาติเป็นที่ปรึกษาเป็นอะไรให้เขาก็แล้วแต่เนี่ย ผมว่าผมอยากจะให้เขาอยู่ให้มันครบนะมันจะได้ดูสวยงาม คือตอนนี้รถ Honda มันยังไม่มาฮะ ยังไม่มา ต่อให้ปีหน้านะครับจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเข้าใจว่าทีมงานของ Honda ที่เข้ามาในปีนี้อาจจะมาเหมือนประมาณเรียนรู้งานก็ส่วนหนึ่งโดยเฉพาะทีมงานทดสอบที่ย้ายจาก Aprilia ไปเนี่ย หรือแม้กระทั่งผอ.ฝ่ายเทคนิคเนี่ย แต่นี่อาจจะเป็นการเก็บข้อมูลและปีหน้าอาจจะเห็นผลชัดเจน แต่ผมยังยังมีความคิดนะครับว่า คืออาจจะเห็นผลชัดเจนอยู่แต่ มันก็ปีเดียวเองปีสุดท้ายเองเนาะ แล้วผมยังมั่นใจว่า Aprilia ปีหน้าเนี่ยถ้ายังคงอยู่ใน step นี้ อย่างน้อยเนี่ยเครื่องมันมาดีแล้วฮะ คือเครื่องของสามค่ายจากยุโรปเนี่ยเขาไม่สามารถทำอะไรได้แล้วนะ เพราะว่าโดนล็อกสเปคแช่แข็งเครื่องยนต์เอาไว้ครับ ตอนนี้มีแต่เพียง Honda กับ Yamaha นะครับที่ modify จะเปลี่ยนเครื่องใหม่จะนู่นนี่นั่นต่างๆได้ทั้งฤดูกาล แต่ถ้าปีหน้านี้ก็ทำไม่ได้แล้วนะฮะ ปีหน้าเนี่ยผมผมมองว่า Honda น่าจะเลย rank D ไปแล้วล่ะ รวมทั้ง Yamaha ก็ไม่แน่เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเลย rank D ไปเนี่ยก็จะถูกกดสัมปทานพิเศษ อาจจะแบบว่าโอเคนะครับ จากที่ช่วยเหลือเยอะๆเนี่ยก็อาจจะช่วยเหลือให้มันเบาบางลงอย่างนี้ไง ก็เลยอยากให้มองประเด็นนี้นะครับว่า ถ้าจะไปกับ Honda เริ่มต้นจริงๆเนี่ย มันก็ควรจะเป็นหลังปี สองพันยี่สิบเจ็ดไหมฮะเอาไปปี สองพันยี่สิบเจ็ด เป็นต้นไปอ่ะ มันเป็นรถ generation ใหม่ แล้วอยู่ตรงนี้ขนาดว่ามาโกเบเชกี้นะครับ ถ้าเราวัดจากตอนที่อยู่กับดูคาตินะครับ เทียบกับ Martin เนี่ย โอ้ยังห่าง Martin เยอะนะ พอมาตรงนี้เบเชกี้ก็ใช้เวลายังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะครับ ในการที่จะไปถึงชัยชนะแล้ว ไปถึงโพเดียมแล้ว ไปถึงหัวแถวได้แล้ว ทั้งที่ดูคาตินั้นแข็งแกร่งเหลือเกิน ดูคาตินั้นมีนักแข่งระดับท็อปอยู่ในทีมมากมายอย่างเงี้ย แต่ก็ยังมีพื้นที่ให้ให้ Aprilia ให้มาโกเบเชกี้เนี่ยสอดแทรกเข้าไป ถ้าเกิดว่า Martin จะทำโมเดลนี้บ้างในปีหน้า ผมก็ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าจะมีไม่ใช่ไม่ใช่ว่าจะจะเป็นไปไม่ได้นะจริงๆ ถ้าร่างกายฟิตพอลงสนามด้วยความต่อเนื่องพอเนี่ย แล้วก็ไม่ต้องโดนคอรหาอะไรด้วยนะฮะ ก็อยู่ให้มันครบ คือต่อให้ใจไม่อยากจะอยู่แล้วเนี่ยนะครับ แต่เอาเรื่องของ การทำงาน เอาเรื่องของผลงานมาเป็นที่ตั้ง ว่ารถ Aprilia ก็ไม่ได้แย่ไม่ได้เลวร้ายอะไรเลย โอเค ถ้าย้ายไปยามาฮ่าเนี่ยเข้าใจอยู่นะครับว่ายามาฮ่ามันสู้ใครไม่ได้จริงๆในตอนนี้ต้องยอมรับ แต่มันไม่ใช่ Aprilia ไง ถ้าเกิดว่า Martin เขาจะมาอย่างนี้ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าบทบาทในการตัดสินใจจะมาจากไหนแต่ส่วนตัวเนี่ย ผมเหมือนจะเอียงๆไปทางฝั่งผู้จัดการส่วนตัวนะ นะครับฝั่งนักแข่งเนี่ยผมผมไม่อยากจะให้ไปโจมตีไปอะไรเขามากมายหรอก แต่ผู้จัดการส่วนตัวเนี่ยเขาจะมีรายละเอียดที่มากกว่านักแข่งเยอะรายละเอียดเชิงลึกในข้อสัญญาอะไรต่างๆที่คุยกันไว้อย่างเงี้ยนักแข่งเขาบางทีเขาก็ไม่อยากจะไปยุ่งอะไรมากนะครับเขาก็โฟกัสที่เรื่องของเกม แต่หลายครั้งนะครับที่ จะได้ดีก็เพราะผู้จัดการนะบางทีบางทีจะเสียก็เพราะผู้จัดการก็มี อันนี้ไม่ได้พูดถึงเคสของ Martin นะพูดถึงเคสที่มันผ่านมาหลายเคสนะครับมีส่วนสำคัญอยู่เหมือนกัน ในการที่จะ ผลักดันขับเคลื่อนอะไรต่างๆ เป็นประมาณนั้น แต่นั้นก็เอานะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่ถ้าพูดถึงเรื่องของแง่การทำงานก็ต้องปรบมือให้กับทั้งสองฝั่งนะครับทั้ง Martin และก็ทั้ง Aprilia แม้ว่าบรรยากาศในการทำงานมันจะเป็นยังไงก็ตามแต่ละนะฮะกับ ข่าวที่มันออกมากับการเปิดใจของทั้งสองฝั่ง แต่ผมก็ได้เห็นบรรยากาศในการซ้อมในการอะไรต่างๆนะระหว่าง Martin ระหว่างทีมงานก็ อุ่นใจได้ในระดับหนึ่งครับว่าพวกเขาจะมีความเป็นมืออาชีพพอ แล้ว Martin ก็ต้องการที่จะลงแข่งขันให้ได้เร็วที่สุดนั่นแหละ เขาจะต้องรอเช็คความฟิตจากคุณหมอนะครับทีมแพทย์นะฮะแม้ว่าแพทย์ที่รักษาเขาในข้างนอกเนี่ยจะอนุญาตแล้ว แต่แพทย์สนามที่เบอร์โนเซอร์กิตในเช็คเนี่ยก็จะต้องลงนามอนุมัติให้เขานะครับสามารถลงสนามได้เขาถึงจะลงแข่งขันได้ นะครับอ้าววันนี้ก็วันพุธแล้วเนาะเหลือเวลาอีกแค่สองวันเท่านั้นนะครับเราจะได้เห็นนะครับว่ายังไงย้ำนะครับว่าผมยังคิดว่า Aprilia ยังคงอยู่ในช่วงขาขึ้นอยู่ฮะ ยังไม่สะดุดครับสะดุดนะอาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องของสนามเรื่องของนักแข่งเรื่องของดินฟ้าอากาศเรื่องของเหตุปัจจัยต่างๆมากกว่าที่จะเป็น ข้อผิดพลาดจากตัวรถผมคิดแบบนั้นดังนั้นนะครับ Martin กลับมาในช่วงนี้ถือเป็นช่วงที่เหมาะสม ได้ลงแข่งขันหนึ่งสนามแล้วก็ได้พักถ้ามันจะมีอะไรเจ็บอะไรขึ้นมาผมหมายถึงไม่ใช่การล้มหมายถึงว่าแผลมันอาจจะ ขับรถขับอะไรมันล้าอะไรเนี่ยอย่างน้อยก็จะมีเวลาหนึ่งเดือนนะครับจากนี้ไปเนี่ยได้พักกันไปแล้วรถแข่ง Aprilia ในตอนนี้กับตอนที่ Martin พลาดล้มนะฮะหรือแม้กระทั่งตอนเอ่อ ยังไม่ได้ลงแข่งขันนะครับ pre-season test ที่มาเลเซียมันแตกต่างกันเยอะฮะตอนนี้มันเหลือมันเหมือนเริ่มตกผลึกขึ้นมาเรื่อยๆละ ก็เลยมองว่าเป็นเป็นช่วงเวลาที่ที่เหมาะสมอย่างยิ่งจริงๆที่สำคัญจริงๆนะครับที่ Martin จะต้องกลับมาในช่วงนี้เพื่อที่จะได้มาวอร์มร่างกายด้วยในส่วนหนึ่งนะเอานะครับเรายังเฝ้ารอการ ติดตามนะครับเรื่องข้อพิพาทของทาง Aprilia กับของทาง Jorge Martin กันต่อขอให้ลงเอยกันได้ด้วยดีเถอะนะครับจริงๆแต่ใจไม่อยู่หรือจะมีแผนอะไรในอนาคตจะไปเจรจาได้ค่าเหนื่อยค่าตัวมากเท่าไหร่ยังไงก็ตามเนี่ย ใจจริงเลือกได้จริงๆนะผม <laughs> อยู่ให้ครบไปเถอะนะฮะเอออยู่ให้แบบว่า คว้าความสำเร็จให้กับ Aprilia สักหน่อยนึงเถอะกับสิบสนามที่เหลืออยู่จากนี้ไปนะครับสำหรับ Martin นะฮะอ่าแล้วก็ถ้ายังอยู่จนถึงปีหน้าก็จะแจ่มเลยเพื่อนๆมองประเด็นนี้กันยังไงก็เพิ่มเสริมความคิดเห็นกันมาได้อย่างเต็มที่นะครับทุกคนคืนนี้เดี๋ยวเราค่อยเจอกันในพอดแคสต์รอบดึกอีกทีนึงตรงนี้สวัสดีครับ